สนับสนุนโดย หลินจือมิน เห็ดหลินจือแดงสกัดเข้มข้น ผสานวิตามินและแร่ธาตุ รูปแบบเจลในแคปซูลนิ่ม ให้หลินจือมินดูแลคุณทุกวัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาอีกครั้งนะคะ มาพบกันในรายการ Healthy Together สุขภาพดีไปด้วยกัน by Nature Biotec ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันคาร่า พลสิทธิ์แล้วก็คุณหมอส้ม อิศราภรณ์ วุฒิหิรัญวิทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนตะวันออก รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะและในตอนที่ 2 ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากนายแพทย์ดำรง เลาหะพรสวัสดิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Nature Biotec และ NB Care Center นะคะ เป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอส้มสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับคุณคา
ะ
ค่ะคุณหมอดำรง
ร่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะแหมถ้าพูดถึงเรื่องกินนะคะดิฉันว่าทุกคนชอบทั้งนั้นดิฉันเองก็ชอบการกินนะคะแต่นึกย้อนไปถึงสมัยเป็นนางแบบเนี่ยสัก
ครับ อืม
30 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องระมัดระวังมากในเรื่องของการกินไม่งั้นเดี๋ยวจะอ้วนนะคะ
อืม
นางแบบส่วนใหญ่ตอนนั้นก็ไดเอทกันทุกคนเพื่อจะรักษาหุ่น
ครับ ครับ
พวกไขมันอย่างเงี้ยของทอดอย่างเงี้ยก็จะเลี่ยงเลยแต่อย่างดิฉันเองเนี่ยมันก็มีแอบทานขนมอยู่บ้างนะคะเพราะว่าเราชอบของหวาน
อืม ครับ ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าคุณคาร่าทานขนมนะครับ
<laughs> ทานขนมค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมคงกำลังคิดกันอยู่เลยว่า
<laughs> ครับ อืม
เราจะมีวิธีทำยังไงนะคะที่จะทานอาหารให้เหมือนเป็นยาค่ะ
ครับ ครับ อืมโอ้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับที่จริงก็คือเรื่องอาหารเป็นยาหรือว่ายาเป็นอาหารเนี่ยคือมันเป็น concept ที่มีมานานแล้วครับแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของยุคปัจจุบันฮะเราจะสังเกตว่าคนจะเร่งรีบบางทีเราทานอาหารที่เรียกว่าเป็น junk food อาหารฟาสต์ฟู้ดซึ่งมีคุณประโยชน์เนี่ยไม่ครบอันนี้ก็เป็นที่มาของทำไมสถิติของโรคที่เขาเรียกว่าโรค NCD NCD ก็คือย่อมาจาก Non Communicable Disease หมายถึงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นเบาหวาน
ค่ะ
ความดันโรคอ้วนทีนี้ในเรื่องของการแพทย์เนี่ยในฐานะที่เราเป็นแพทย์เนี่ยเราจะทำยังไงให้ตอบโจทย์ในเรื่องของพวกนี้ได้นะครับการแพทย์ยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า preventive medicine ก็เรียกว่าเวชศาสตร์ป้องกัน แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นศาสตร์หนึ่งน่าสนใจมากเขาเรียกว่า nutraceutical ครับคุณคาร่า nutraceutical เนี่ยมาจากคำว่า nutrition
อืม
nutrition ก็คือโภชนาการ
ค่ะ
บวกกับ pharmaceutical นะครับก็คือเรื่องอาหารเป็นยา นะครับก็คือเราเอายาบวกกับ
อืม
nutrition ก็คืออาหาร เอาสองอย่างมารวมกันเนี่ยเป็นศาสตร์ใหม่เรียกว่า nutraceutical ก็คือทำยังไงให้อาหารเนี่ยมันเป็นยาเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากกินด้วยแต่ว่ากลัวอ้วนด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าคนเราเนี่ยค่ะคุณหมอมีการทานยาที่เยอะมากๆเลยค่ะอย่างเงี้ยจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับร่างกายยังไงบ้างคะ
ครับผม อืมจริง ก็ผมเองก็ยังเป็นแพทย์อยู่เนี่ยคือบางทีคนไข้มาปรึกษาเนี่ยพร้อมกับยา 1ตะกร้าครับคุณครับ <laughs> 1ตะกร้าจริงๆนะครับก็คือกินเฉพาะยานี่ก็แทบจะอิ่มแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆเนี่ยแม้กระทั่งบิดาแห่งวงการแพทย์นะคุณคาร่าบิดาแห่งวงการแพทย์เนี่ยเขาชื่อพาราเซลซัสนะคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ริเริ่มเอาสารเคมีเนี่ยมาใช้เป็นยา
ค่ะ
เขาเคยกล่าวเตือนไว้ตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะฮะบอกว่า ไม่มียาที่ไม่มีพิษ ยาทั้งหมดมีพิษยากับยาพิษเนี่ยต่างกันแค่ปริมาณการใช้เท่านั้นเพราะฉะนั้นการใช้แต่ยาอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอันนี้ถึงเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของเวชศาสตร์ป้องกันหรือเรียกว่า preventive medicine ครับ
ค่ะ
ก็คือแทนที่สมัยก่อนเนี่ยเราจะรอเป็น curative medicine คือว่ารอจนป่วยไม่ป่วยก็ไม่ไปโรงพยาบาลแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเป็นลักษณะ prevention นะครับคือป้องกันไว้ก่อนแล้วก็สิ่งที่การทำการป้องกันได้ก็คือเรื่องของอาหารครับ
อืม
คุณหมอส้มครับ
ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกว่ายาทุกอย่างล้วนแต่มีพิษเนี่ยค่ะเราจะมีวิธีการเลือกทานยังไงบ้างให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของเราได้บ้างคะ
ครับ ใช่ครับ คืออาหารหลายชนิดเนี่ยมันก็มีประโยชน์อย่างเช่นมันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ นะครับอนุมูลอิสระนะครับเรียกว่าเป็นอะตอมนะครับอะตอมก็คืออนุภาคชนิดหนึ่งที่มันคล้ายๆกับหัวขโมยครับคือปกติเซลล์ในร่างกายเนี่ยมันจะมีประจุเป็นคู่ทีนี้อนุมูลอิสระเนี่ยมันจะเป็นอิเล็กตรอนเดี่ยวเพราะฉะนั้นเวลามันเจอประจุคู่ปุ๊บมันก็จะไปแย่งซีนนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ามันก็จะแย่งเอาอะตอมทำให้เซลล์ของร่างกายปกติเนี่ยถ้าเจออนุมูลอิสระเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะเสียหายนะครับ
ค่ะ
อืม
ทำให้ หลายคนเนี่ยแก่เร็วร่างกายเสื่อมเร็ว นะครับอนุมูลอิสระเนี่ยก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายเราผลิตขึ้นมาด้วยแล้วก็บางทีก็เป็นจากสิ่งแวดล้อมนะครับ
แล้วเราจะมีสารหรือว่ามีตัวช่วยในการต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเราได้บ้างไหมคะคุณหมอ
ครับก็จากการศึกษามาเนี่ยผมพบว่าตัว astaxanthin คุณหมอส้ม astaxanthin เนี่ย ปกติเราเวลาพูดถึงอนุมูลอิสระเรามักจะนึกถึงวิตามินซีใช่ไหมใช่วิตามินซีเป็นหลักตอนนี้เราก็ฮิตกันนะครับ
วิตามินซีเป็นหลักเลยนะคะ ค่ะ อืม
แต่คุณคาร่าทราบไหมครับว่า astaxanthin เนี่ยมีฤทธิ์เนี่ยต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า
โอ้ยเพิ่งทราบนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ทีนี้ตัว astaxanthin เนี่ยมันทำอย่างนั้นได้อย่างไรที่บอกว่ามีฤทธิ์มากกว่าตัวอื่นเนี่ย 6,000 เท่าเนี่ยมันมโนไปเองหรือเปล่า
ค่ะ
ที่จริงไม่ใช่ครับเพราะว่าความจริงทางวิทยาศาสตร์คือว่าตัว astaxanthin เนี่ยฮะคือมันมีขนาดโมเลกุลที่ยาวทำให้มันสามารถจะห่อหุ้มเซลล์ได้ดี ผมยกตัวอย่างอย่างเวลาไปนอนชายทะเลเนี่ยแล้วเราอยู่ใต้ร่มกันแดด ที่แบบมันใหญ่ๆเลยเป็นร่มยักษ์เลยเนี่ยกับร่มอันจิ๋วๆเนี่ย อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันกันแดดได้ดีกว่าครับ
ร่มใหญ่แน่นอนค่ะ
ร่มใหญ่แน่นอนคล้ายๆกันก็คือว่าตัว astaxanthin เนี่ยขนาดโมเลกุลที่มันยาวมากเนี่ยมันทำให้มันสามารถคุ้มกันเซลล์ได้ดี
นอกจาก astaxanthin ที่คุณหมอแนะนำแล้วนะคะมี
ครับ
สารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นอีกไหมคะที่อยากจะแนะนำในวันนี้
เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยมีอีกตัวที่อยากแนะนำเลยก็คือตัวน้ำมันปลาครับคุณครับอาจจะดูฟังว่าเหมือนมันพื้นๆนะครับน้ำมันปลาอีกแล้ว
เหมือนเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ทานน้ำมันปลากันนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าผมไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยพบว่ามีความจริงทางวิทยาศาสตร์ หลายๆประการเลยฮะอย่างเช่นในวารสารของ American Journal Clinical Nutrition หรือเรียกว่าโภชนาการคลินิกเนี่ย เขาศึกษาในคนทั้งหมด 40,000 คนนะคุณคาร่าพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยคนที่บริโภคปลา 1-2 ครั้งหรือน้ำมันปลาเนี่ย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยเราพบว่าอัตราการเป็นโรคหัวใจเนี่ยลดลง 15% อันนี้จากสารเขาเรียกว่าสาร EPA DHA
อืม
นะครับนอกจากในวารสารเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันมี ความจริงทางวิทยาศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ American Journal of Preventive Medicine ก็คือเวชศาสตร์ป้องกันที่เรากำลังอยู่ใน in trend อยู่นี่นะครับ อันนี้เขาศึกษาในคนไข้ทั้งหมด 260 ราย ปรากฏว่า กลุ่มคนที่บริโภคปลาคล้ายๆกับ paper แรกเนี่ยเราพบว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า gray matter ก็คือเนื้อสมองเวลาเราหั่นออกมาเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นสีเทาแล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาว ส่วนสีเทาเนี่ยเป็นส่วนที่เซลล์สมองเนี่ยเยอะเราพบว่าคนที่บริโภคปลาเนี่ยเนื้อสมองส่วน gray matter เนี่ยหรือว่าเนื้อสมองส่วนสีเทาเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับงั้นถึงเป็นความจริงอาจจะเคยได้ยินคนโบราณบอกว่ากินปลาแล้วสมองดี
อืม ค่ะ
นะครับก็มีความจริงทางวิทยาศาสตร์เรื่องนี้อยู่
อย่างนี้ก็แสดงว่าน้ำมันปลาเองเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองแล้วก็ทำให้หัวใจแข็งแรงได้ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วยครับ
อืมค่ะแล้วนอกจากนี้เองอะค่ะมีสมุนไพรอะไรที่ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบได้บ้างไหมคะคุณหมอ
ครับอีกอันหนึ่งก็คือราชาสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงครับคือตัวเห็ดหลินจือแดงเนี่ยจากการศึกษาเนี่ยผมพบว่ามี paper ทั้งหมด 6,000 กว่าวารสารโดยสรุปก็คือว่าตัวเห็ดหลินจือแดงเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเรื่องของลดความดันแล้วก็เรื่องของน้ำตาลในเลือดได้นะครับโดยสารตัว active ของมันก็คือตัวโพลีแซคคาไรด์นะครับตัว ganoderman แล้วก็เบต้ากลูแคน ซึ่งสามารถจะถ้าเรานำสิ่งนี้เนี่ยมาเป็นอาหารเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเหมือนกับ concept ที่บอกว่าอาหารเป็นยา
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้บำรุงร่างกายได้ในทุกมิติครับ
แหมฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะอยากออกไปซื้อ astaxanthin น้ำมันปลาแล้วก็เห็ดหลินจือแดงมารับประทานกันซะทีเดียวเลยนะคะจริงไหมคะคุณหมอส้ม
จริงค่ะพี่คาร่าแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารให้เป็นยานะคะจากคุณหมอดำรงนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะ
ดีครับ
ค่ะและวันนี้เวลาของรายการ Healthy Together สุขภาพดีไปด้วยกัน by Nature Biotec ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ หมอส้มกับดิฉันจะมีอะไรมาฝากติดตามกันให้ได้ค่ะ แต่วันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย หลินจือมินเอ็กซ์ตร้า ผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือแดงเข้มข้นผสานแอสตาแซนทีน สารสกัดจากสาหร่ายสีแดง เซจ และน้ำมันปลา นวัตกรรมชะลอวัย ลดความเสื่อมของผิวและข้อกระดูก